จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยโดนผู้หญิงเนี่ยอ่อยโดยไม่รู้ตัวเขาเนี่ยวางแผนล่อซื้อเราหลอกให้เราไปตัดแว่นจริงไหม
พี่รู้มาขนาดนี้
ไอ้ยุกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
มันก็เก็บอาการกันไม่อยู่อะพี่นะ มันคือเรื่องจริงพี่
ผมมีข่าวเขาบอกว่าตอนที่เขาเนี่ยชวนคุณไปตัดแว่นเนี่ยเขามีจุดประสงค์นะเขาอยากที่เจอคุณทั้งๆที่เขาเนี่ยเพิ่งไปตัดแว่นมา
จริงไหมพี่เขาไม่เคยบอกผมนะ
ไม่บอกเหรอ
เขาบอกมันก็ไม่ไปกับหนูสิ
ไอตอนนั้นที่เรามาเสนอเนี่ยคือสถานะของเราสองคนคืออะไร
ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้คุยกันจน
ก็เพื่อนกันอะ
และจุดที่แบบว่ามานั่งคุยกันมาตกลงว่าเป็นแฟนกันมันยังไงเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังไง
เจอได้ออกไปเที่ยวกัน
จริงๆไม่เคยเอ่ยเป็นแฟนด้วยนะ
ไม่
ไม่มีการแบบว่าเธอ
เป็นแฟนกัน
เป็น
เป็น
นะไม่มี
แฟนกันนะไม่มีไม่มีครับ
แฟนกันนะไม่มี ไม่มีโมเมนต์นั้นเลย
ไม่มีใช่พี่
จนปัจจุบันเนี้ย
ก็แบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ
พี่ขอเหอะมึงขอเป็นแฟนตรงนี้ได้ไหม
อยากจะบอกว่าอันนี้ไม่เคยพูดเลยนะเราไม่เคยขอนะแล้วเราตั้งแต่คบกันมาเราก็ไม่เคยขออะไรเธอสักอย่างวันนี้เราขอเป็นแฟนกันนะ สวัสดีครับแหม โอ้โห ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนิท ดังสนั่นนะฮะแหมโอ้ยแขกมากหน้าหลายตากันเลยทีเดียวยินดีต้อนรับเข้าสู่รังนกคาเฟ่ของเรานะครับแหมถ้ามาที่นี่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่ารังนกคาเฟ่อาหารดีดนตรีเพราะอีกเด็กเสิร์ฟวัยอ้อๆก็มากหลายมาเที่ยวได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายสุขสบายเมื่อได้มารังนกเอ่ย อยากจะเชิญทุกท่านมากันจริงๆเลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยอาหารอร่อยมากอย่างไอ้นี่สั่งกันให้ได้นะใครทำเธอท้อง
ฮะอะไรอ่ะ
ปลาหมึกยัดไส้
น่า
อันนี้อันนี้น่ากินหรือผัดเผ็ดผัวเบื่อ
อันนี้หา อะไรอ่ะ
ผัดหอยลาย
ไอ้ไอ้นี่หาย
หอยลายทำไมผัวจะไม่เบื่อวันนี้พวกเรานะคณะฮาแล้วจะโทรเรียก เป็นไงชื่อคณะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันวันนี้ผมมีนักร้องสาวมาหนึ่งคนนะจะเอามาเปิดตัวที่รังนกเนี่ยฮะพอดีว่าเจ้าของร้านเขาให้โอกาสหยิบยื่นให้มาร้องเพลงให้มาเล่นที่นี่กันเดี๋ยวมารอเจอกันครับน้องแป้งครับน้องแป้งครับเชิญหน่อยครับ มารยาทงามฮะนักร้องมาใหม่อ๋อไม่ได้มาร้องเนี่ย
มาเป็นตัวยืน
ตัวยืนนี่เล่นยังไง
ยืนเฉย
ดูท่าทางน่าจะมีการศึกษาแล้วเนี่ย
ๆค่ะ
จบเมืองนอกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ภาษาอังกฤษต้องได้หมด
ได้ค่ะ
ยังหัว
Head
ตา
Eye
จมูก
Nose
ปาก
Mouth
ลิ้น
เลีย
ลิ้นอะไรเลีย
เอาลิ้นใครเอาไว้เดินอ่ะ
โอ้ ถูกของมันดีกว่า อันนี้ขอรู้พื้นเพหน่อยนะ
ค่ะ
ถามจริงๆเลยผิวพรรณอย่างนี้คนเหนือไหมไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
คนที่ไหนเนี่ย
คนพระประดอย
อืมทำไมถึงเป็นพับประดอย
พ่อเป็นมอญ
พ่อเป็นมอญแล้วแม่
แม่เป็นพระห่ม
พับประดอยเอาพูดเลยลอยๆก่อยๆยังดารา
ใช่ลอยลอย ดาหลอย
ณเดชน์
ณดอย
ยาย่า
ยาหยอย
น้ำหม่ำ
นะ เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำหม่ำไม่ว่างวันนี้
สุดยอดเลยความรู้ความสามารถคุณก็มีมาสมัครวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่จะมาสมัครกับผมนี่ไม่ได้นะต้องสมัครกับหัวหน้าคณะ
เอานี่ไม่ใช่หัวหน้าเหรอ
ผมไม่ใช่หัวหน้าเป็นตัวปู
อ๋อ
ผมเป็นตัวปูคุณต้องรอสมัครกับหัวหน้าคณะอะไรหัวหน้าคณะผมเดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คณะฮาแล้วจะโทรเรียกเนี่ยเดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวเรียกเขาเรียกว่าอ่าจินจุ้งครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีมากครับ
สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องความรักนะถามนิดนึงก่อนเรามาสายแบบสายตลกสายโบ๊ะบะได้ยังไง
อ่ะ คือผมว่าคนที่ชอบเล่นตลกหรืออยากเป็นตลกเนี่ยมันจะมีที่มาคล้ายๆกันของผมมันมาจากเกิดไม่ทันคาเฟ่แน่นอนเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่แต่ว่าได้ซึมซับจากการดูที่บ้านน่ะพี่บางทีแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยสื่อบันเทิงมันก็มีไม่กี่อย่างครับการเช่าตลกมาดูเนี่ยคือที่บ้านเขาจะเปิดดูกันกลางบ้านนะพี่แล้วทุกคนก็จะมานั่งกินข้าวกันทำให้เราซึม
อ่า ครับ แทนที่จะดูตลกแล้วมีความสุขทำไมเราไปซึมอ่ะ
ซึมซับไม่ใช่ซึมเศร้า
อ๋อ ซึมซับบ้าบอ
ตลกจริงๆ
นี่เออ
คือมันซึมมุกมาอยู่กับเราพี่แล้วเราก็ชอบแบบแหย่เพื่อนชอบเล่นมุกอ่ะเราก็เลยแบบจำมาเล่นมาเล่นมาเล่นจนมันมีโอกาสได้พอมีโซเชียลมีช่องทางมาเราก็เลยเฮ้ยถ่ายเก็บไว้ดูเล่นดีกว่า
เออ ครับ เออ
ว่าเราเล่นมุกอะไรไปเก็บ react คนว่าเฮ้ยเขาฮาอะไรยังไงกลายเป็นว่าคนเข้ามาดูกันเยอะพี่
เออ นั่นน่ะสิ
ก็เลยเป็นที่มาให้ต้องทำต่อไปจนถึงทุกวันนี้
ตอนนี้กี่ปีแล้วที่แบบว่าเฮ้ยชอบตลกชอบแบบคาเฟ่ชอบมุกอะไรเงี้ย
เริ่มลงมือทำมาประมาณห้าปีพี่
ห้าปีตอนนั้นอยู่ม
ห้าปี มหนึ่งเลยครับ
อ่าเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะครับอ่าดื่มน้ำก่อนนะครับ
โอเคดีเลยพี่ จะได้ชื่นใจบูฮาวาย
แสดงว่าเป็นน้ำกระเทยอะสิ
เอ้าทำไมเป็นน้ำกระเทย
บูฮาวายเออ
เออ อันนี้ก็น้ำกระเทยเหมือนกัน
อันนี้อะไรอ่ะ
มอคคา
อันนี้อ่ะ
มิกเบอร์ลีมิกเบอร์ลีมิกเบอร์ลี
มิกเบอรี่หรือเปล่าไปลีซะแล้วอ่ะ
ให้มันใกล้ๆกัน
เฮ้ยแสดงว่าเนี่ยเขาเป็นคนซึมซับตั้งแต่เด็กๆนะ
ครับ
ทางนู้น
สวัสดีครับนะฮะท่านผู้มีแก่นะครับ
อ่า เอ้ผู้มีเกียรติ
แม่ก็ช่วงนี้พูดไม่ค่อยถูก
หอบ
ไม่ค่อยถูกเออ
นึกอยากจะฟังเพลงของราชาเพลงแหล่ผู้เสียชีวิตของไวยพัฒน์เพชรตุพจน์ ไวยพจน์ตตพฤษไวยพจน์พจน์พัฒน์ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ถูกแล้ว ศูนย์หน้าทีมชาติปะวะ
เอาวันนี้นะหลายคนก็มาก็มาดูตลกของเราคณะ
หาแล้วจะโทรเรียก
ฮาแล้วจะโทรเรียกแต่วันนี้ผมมีโปรเจกต์ใหญ่จากหนังจะมาหาตัวแสดง
ทุนเน็ตฟัก
Netflix คนที่จะมาเป็นดารานี่คือจะต้องมีความรู้ความสามารถจะต้องมีฐานแฟนคลับทั่วประเทศคุณนะมีไหม
ผมนี่แฟนคลับผมนี่มีเยอะ
มีใครบ้างอะ
นี่สาวๆที่มานั่งโต๊ะหน้าเลย
ยังไงจ๊ะ
น้องกิฟเชอรี่น้องวายทั้งน้องไฮน้องไมค์น้องเมย์น้องกุ๊กน้องเก๋น้องไก่ทักน้องนายน้องนัทน้องเฟย์
จ้าจ้า จ้าจ้า
ตามผมมาหมด
จริงเหรอตามคุณมาหมดเลยเฮ้ยแล้วคุณละมีฐานแฟนคลับหรือเปล่า
ใช่ครับ
แฟนคลับหนูไม่มาแต่ญาติหนูมา
ญาติคุณมา
ค่ะ
ญาติคุณมีใครบ้าง
ก็มีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอาซิมอาซออาเฮียอากูลุงปุ่นลุงแป้นมีมาแจ้ป้าชอบหนูนิดหนูหน่อยหนูอีทหนูแอดตะแป้นมือปืนนะเปิดมือมีดนะฉักนะเฉิบนะเกิบนะกินลุงสุมป้าค่ะตะพุ่มยายเพชรตะแพนยายพุ่มตะชุ่มยายพวงนะห่วงยายไหนะใจยายพรนะพับยายพิงไอเด็กเล็กๆก็มีจุกไอโกดไอโรสไอเปียไอต่ำไอเตี้ยไอแดงไอดำไอเขียวไอขาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิ
ใครบวชแล้วเนี่ยแล้วคุณสู้เขาได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหสบายผมไม่กลัวหรอกต่อให้แฟนเขาเยอะวัดกันที่การแสดงและความสามารถดีกว่า
ผมจะคัดเลือกหาผู้กำกับหนังหน่อยได้ไหม
โอ้โหถ้าหาผู้กำกับหนังวินาทีนี้ไม่มีใครเกินผมแล้วผมมีลูกศิษย์พี่ต้อมพี่ต้อม
ต้อมยุทธเลิศ
ต้อมติงตอง
นะนั่นมีแต่ต่องติ๊งตองนั่นแสดงคุณเป็นผู้กำกับได้
ผมเป็นผู้กำกับได้
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าคุณกำกับแล้วผมเนี่ยเป็นพระเอกได้ไหม
ได้เลย
อันนี้เป็นนางเอก
เดี๋ยวลอง test หน้ากล้องก่อนผมขอ test นางเอกก่อนนางเอก
ได้
test หน้ากล้องสักนิดนึงพับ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 สวัสดีค่ะหนูชื่อแป้งนะคะมีเงินเจับจ่ายใช้สอยมากมาย
ยังไงจ๊ะ
วันไหนใช้เงินต่ำกว่า ห้าแสนจะเป็นไข้ เพราะอะไรเหรอคะ บ้านรวยค่ะ เกิดจะไปเที่ยวห้างพารากอนเดอะมอลล์เซ็นทรัลโรบินสันไอคอน ก็จะไปซื้อของดีๆมาหมดซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม เพราะอะไรเหรอคะ
เออ
บ้านรวยค่ะ
เออ
ขณะคุณพ่อคุณแม่ซื้อคฤหาสน์ที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยหนูยังไม่อยู่เลยขายทิ้งเอาเป็นโกดังเก็บของเพราะอะไรเหรอคะ
ทำไม
บ้านรวยค่ะ
ยังไม่ได้พาก
พูดตามสิ
เอากลับมาบ้านรวยมาสองรอบแล้ว
โอเค
เออ
โอเคค่ะ
ผ่านได้ขอนักแสดงชายครับ
ไอ้แป้งก็ไม่ธรรมดา ไอ้แป้งนี่ก็ซึมซับชอบดูอะไรที่เกี่ยวกับตลกเหมือนกันใช่ไหมแป้ง
ใช่ จริงๆหนูเที่ยวคาเฟ่ตอนเด็กๆหนูเกิดทัน
จริงเหรอ
ไอ้เจ้านี่ไม่ทันหนูเที่ยวตั้งแต่เด็ก
เนี่ยทำไมเป็นทำไมเป็นคนมีบุญวาสนาจังวะ
ก็บ้านหนูอยู่ฝั่งธนมันก็
อยู่ฝั่งธน
มีแต่คาเฟ่
จริงหรือไม่ครับที่คุณคบกันมาเป็นสิบปีแล้วจริงหรือไม่ครับ
ไม่ถึงพี่
เท่าไหร่
ยังไม่ถึงปีครับ
คบกันมากี่ปีกี่เดือนแล้ว
ยังไม่ถึงปีเพิ่งเริ่มคบกันก็ได้ประมาณสักหกเจ็ดเดือนแล้วครับ
เอาใหม่ปามันเลยนะถามเลยแป้งไปรู้จักกันได้ยังไง
เขาดังตอนหนูประมาณม ห้ามันจะมีคลิปหนึ่งของเขาดังมากคือทุกคนต้องพูดถึงอะเป็นกิมมิคในช่วงนั้นเลยอะ
อืม เออ เออ
เออแล้วหนูก็บังเอิญเป็นเพื่อนในเฟซกับเขาเออเราก็เลยแบบตามดูอ๋อคนนี้เหรอเราก็ไม่ได้อะไรก็ปล่อยผ่านไปจนมีอยู่วันหนึ่งก็งานศพนะเบิร์ดเราก็ทักไปคุยกับเขาเออเธอไปงานศพนะเบิร์ดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เขาก็ตอบมาว่าไม่ไปครับไม่ไปครับไม่ไปครับ
เออ เออ ไม่มีเยื่อใย
ไม่มีเยอะแยะ
ทำไมทำไมเราตอบอย่างนั้นน่ะ
ก็พี่เอาเป็นเราใครไม่รู้อะแต่เราก็ตอบแบบสุภาพว่าอ๋อผมไม่ได้ไปครับไม่ไปครับอะไรอย่างเงี้ยพี่เราก็
อ๋อมันอาจจะเป็นการพิมพ์
ใช่เราตัวหนังสือมันไม่มีเสียงด้วย
มันไม่คุ้นนะพี่
เออมันไหนไม่มีเสียงไง
ไง
เราก็งงๆว่าเฮ้ยอยู่ๆจะมาถามทำไมจะชวนไปเหรอหรือยังไงใช่
หลังจากนั้นคือแป้งทักเขาไปก็ก็ห่างหายกันไป
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วคุณไปรู้จักแบบจริงๆจังตอนไหนอะ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูขายเทปสะสมเทปคาสเซ็ตสะสมพวกวิดีโอม้วนตลกอะไรอย่างเงี้ย
การที่คุณไปขายมีกลุ่ม
แล้วเขาก็อยู่ในกลุ่ม
ไปอยู่ในกลุ่มด้วยเอ้าทำไมเราไปอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะ
ครับ คือผมก็ตามตลกอะพี่ผมก็เก็บตลกทุก
เขาก็เก็บ
format ไม่ว่าจะเป็นซีดีวิดีโอเทปหรือจะเป็นเทปคาสเซ็ตเราก็อยากเก็บมาฟังทวนมุกอะพี่ผมก็จะไล่ซื้อตลอดซื้อซื้อซื้อจนไปเจอเขาเป็นแม่ค้าเขามาขายผมก็เฮ้ยคนนี้เพื่อนในเฟซเรานี่หว่าเขาขายด้วยเหรอก็เลย
เออ
เม้นหยอก
แบบมาเม้นเอาว่าเออเดี๋ยวเก็บตังค์ได้ก่อนนะจะมาซื้อแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครทำตก
อันนี้คือเราเป็นคนหยอกเขาเหรอ
ใช่พอเห็นว่าเป็นเพื่อนในเฟซนะก็เลยไปแกล้งอำเขา
เอาแล้วเราจำได้ไหมว่าอีคนนี้แหละเคยทักกูมา
รู้รู้รู้ครับรู้ รู้ครับ
จริงหรือไม่ครับที่คุณแป้งเนี่ยจีบกัดก่อนจริงหรือไม่ครับ
จริงค่ะ มันก็ชัดมาขนาดนี้เลย ครั้งแรกที่หนูกลับไปคุยกับเขานะ แบบคุยกันจริงๆจังๆนะ
อ่าฮะ
หนูอะไปส่องหน้าเฟซเขาแต่ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าเห็นอะไรเกี่ยวกับเขาด้วยเข้าไปส่องหน้าเฟซแล้วเขาอะจะมี
อืม
ไอ จี หลายอัน เขาจะมี ไอ จี ไว้ทำงานกับ ไอ จี ส่วนตัวที่เขาจะไม่รับใครนอกจากคนที่เขารู้จัก
เออ
แล้วเราก็เลยกด ไอ จี ที่เขารับเฉพาะคนส่วนตัว
อืม
อ่ะอยู่ดีมันรับแต่มันไม่ follow เรากลับ แต่มาเขาจะลง story พวกชีวิตประจำวันเขาที่แบบไม่ได้ลงสาธารณะคือเขาจะชอบอัพเวลาเขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เริ่มเลย reply story เขาอ่ะเราก็เริ่มชวนคุยเขา
อืม จริงหรือไม่ครับคุณแป้งฮะที่คุณเนี่ยติดตามกัสเนี่ยคือตลอดเวลาจนแบบบางทีช่วงที่เขาเนี่ยคืออยู่บ้านติดโควิดเขาไลฟ์สดตลอดคุณก็ตามไปดูไลฟ์สดเขาตลอดทุกโพสต์เหลือคนอยู่คนเดียวเหลือแค่คุณคุณก็จะดูจริงหรือไม่ครับ
จริงค่ะ
ทำไมขนาดนั้น
น่ารักอ่ะ
ที่มีโตนิโนนี่นะซันโนนี่ดูนะ
คืออย่างนี้พี่ผมอ่ะผมชอบไลฟ์คุยกับเพื่อนอ่ะ
อืม
บางทีเราไม่รู้โทรเราไม่รู้จะโทรหาใครผมอ่ะชอบร้องเพลง
เออ
เล่นมุกอะไรร้องเพลงอะไรไปก็เหมือนหัวหน้าผมครับเหมือนพี่เมธา
เมธาฟ้าแวบ
เป็นคนบ้าไมค์เหมือนกันแก๊งนี้ครับผมเป็นศิลปินอยู่ในค่ายลีลาเรคคอร์ด
ๆลีลาเรคคอร์ดแป๊บนึงนะแป๊บเนี่ยมึงโปรโมทค่ายเพลงซะแล้ว
ครับโดย เอาเลยพี่ตอน
เร็วจริงๆก็คืออยู่ในค่ายของพี่ตั๊กกับพี่นุ้ย
ก็เลย ครับก็เลยเป็นคนชอบร้องเพลงเพราะว่าต้องเอาไปร้องกับเขาเวลาในไลฟ์พอจบประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะเนี่ยจะเหลือคนสุดท้ายตลอด
เออ เหรอ
รอจนปิดไลฟ์
ดูจนตีสองตีสามที่มันไลฟ์ถึงไหนหนูก็ถึงนั่น
ไอ้นี่ก็ขยันไลฟ์ไอ้นี่ก็ขยันดูแล้วมันเหลือแค่คนเดียวมึงไม่โทรคุยกันไปเลยวะ
ขอนักแสดงชายครับ
ผมเลย
ครับเว้ยโอ้โห ถ่ายเป็นอะไรมั้งวะ
มาวางให้เขาเหยียบแท้ๆ
พาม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 แสงตะวันสาดส่องทะลุทิวผิวเมฆเป็นสีทองพองอำไพแม้แต่โลงผีที่พังผุก็ไม่อาจระบุชื่อของมันได้ถิ่นนี้เป็นที่รกร้าง ยี่สิบ กว่าปีผ่านมาความเจริญก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเท็กซัสเขาเป็นคนที่โหดมากเขาเป็นเพชรเหรอ
ไม่ใช่
เป็นทอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นนาค
ไม่ใช่
เป็นดิน
ไม่ใช่
เป็นหิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
นะ
เสียงปืนคงเป็นเสียงสวรรค์ประจำต้นตระกูลเขาเขาเป็นคนที่โหดมากเจอเด็กฆ่าเด็กเจอคนแก่ฆ่าคนแก่เขามีนามอยู่แล้วว่าไอ้น้ำหวาน
น่า น่า น่ากลัวตรงไหนเนี่ย
โจรโหดแต่มันเป็นฆ่าคนฆ่าตัดคออุ้ยคฤหาสน์หลังนี้ใหญ่เป็นที่อยู่ของไอ้คนที่ฆ่าพ่อกู
อ๋อ อ๋อเห็นคฤหาสน์
เออเห็นคฤหาสน์ไอ้นี่ใช่ไหมที่มันฆ่าพ่อกูวันนี้กูจะมาล้างแค้นเอ่อด้วยความเข้มแข็งเลยเดินก้าวเข้าไปเดินเข้าไปที่รั้วประตูมันผลักรั้วประตูมันออก
ปึ้ง
แล้วตะโกนเลยพี่ครับพี่ครับดูดซ่วมไหมครับแม่
พี่ครับ น่า
ผ่านแล้วหมดตับผ่านเลยผมให้เล่น
นี่กูเล่นเป็นอะไรเนี่ยใครจะดูเถอะท่านผู้ชมครับกูไม่ดูแหละคนหนึ่งนะ
ฮ่า
จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยโดนผู้หญิงเนี่ยอ่อยโดยไม่รู้ตัวเขาเนี่ยวางแผนล่อซื้อเราหลอกให้เราไปตัดแว่นจริงไหม
พี่รู้มาขนาดนี้
ไอ้ยุกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
มันก็เก็บอาการกันไม่อยู่อะพี่นะมันคือเรื่องจริงพี่
<laughs> ยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
คือ โดยส่วนตัวพวกเราเนี่ยใส่แว่นทั้งคู่เนี่ยเราก็ต้องมีระยะเวลาการปรับเปลี่ยนแว่นกัน
เออ
ปีละครั้งปีละครั้งปรากฏว่ามันมีร้านแว่นร้านหนึ่งเขามีโปรว่าถ้าตัดพร้อมกันสองอันน่ะจะได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะลด อ๋อ
แล้วก็แล้วเขาก็มาเสนอเราเลย
ผมมีข่าวเป็นแบบลับจริงๆเขาบอกว่าตอนที่เขาเนี่ยชวนคุณไปตัดแว่นเนี่ยเขามีจุดประสงค์นะเขาอยากที่เจอคุณทั้งๆที่เขาเนี่ยเพิ่งไปตัดแว่นมาเขาก็ต้องไปตัดแว่นมาใหม่จริงหรือไม่ครับคุณแป้งครับ
จริงค่ะ
จริงไหมพี่เขาไม่เคยบอกผมนะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่บอกเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาบอกมันก็ไม่ไปกับหนูสิแล้วเรื่องอะไรหนูต้องพามันไปคนเดียวเพื่อไปตัดแว่นถ้างั้นเขาก็ต้องเกรงใจหนูใช่ปะถ้าหนูไม่ได้ตัดของหนูอ่าแล้วพาเขาไปคนเดียวเขาก็ไม่ไปสิอย่างนั้นเขาไปเองดีกว่า
เออ เออ เราก็ต้องถ่อไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วไปรับเขาแล้วไปร้านแถวบ้านเขาด้วยคือเขาแบบว่าก็ทุ่มทุนกับเราเหมือนกันนะแสดงว่าเขาก็จริงจังจริงใจนะ
ใช่ค่ะ
เขาคิดหลายกรอบคิดหลายรอบบางทีเราคิดไม่ถึง
อืมไอตอนนั้นที่เรามาเสนอเนี่ยคือสถานะของเราสองคนคืออะไร
ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้คุยกัน
ก็เพื่อนกันอ่ะ
เป็นเพื่อนกันคนที่แบบทักกัน
ครับ ครับแค่นั้นครับ
อยู่ไลฟ์สดจบทุกครั้ง
คนรู้จักใช่ครับจน
และจุดที่แบบว่ามานั่งคุยกันมาตกลงว่าเป็นแฟนกันมันยังไงเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังไง
หลังจากได้เจอกันบ่อยๆเจอได้ออกไปเที่ยวกัน
จริงๆไม่เคยเอ่ยเป็นแฟนด้วยนะ
ไม่เคยเอ่ยพี่
คือมันอยู่ด้วยกันมาแล้วอ่ะ
อยู่ด้วยกันเลยครับใช้คำว่าอยู่ด้วยกันเลย
แป๊บนึงนะไม่มีการแบบว่าเธอ
เป็นแฟนกัน
เป็น
เป็น
นะไม่มี
แฟนกันนะไม่มีไม่มีครับ
แฟนกันนะไม่มี ไม่มีโมเมนต์นั้นเลย
ไม่มีใช่พี่
จนปัจจุบันเนี้ย
ก็แบบนี้ครับคือ
ใช่ค่ะ ก็เป็นแฟนกันแต่ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยปากขอ
เป็นแฟนกันครับแต่ไม่ได้เกิดการขอกัน
มึงขอเหอะมึงขอเป็นแฟนตรงนี้ได้ไหม
อ่าถ้าพี่พูดมาซะขนาดนี้
เออขอเป็นแฟนก่อนจะได้แบบเป็นกิจจลักษณะหน่อยพี่เป็นแบบเป็นพยานให้ก็ได้
ทำไมไม่ได้ ขอ
พยาน
พยาน
เออเป็นพยานให้ก็ได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาเดี๋ยวพี่หา
พยาน
รับค่ะ
เป็นแฟนกันนะ
อุ้ยดินดีมาก
ปุ๋ย ให้เขา
อ๋อ
คบกันมา เจ็ดแปด เดือนนี่คือยังไม่เคยขอกันเป็นแฟนเลยนะคือไม่รู้ว่าได้กันเท่าไหร่แต่ว่า
ได้ไปเที่ยวกันมากแค่ไหน
เออได้ไปเที่ยวได้ไปคุยกันบ้างแต่คือเอาตรงเนี้ยเป็นสักขีพยานตรงนี้นะทุกคนอ่ะ
ครับ ครับ ตั้งแต่เรารู้จักกันมาเนี่ยอันนี้ผม
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มีคือเธออาจจะไม่มีผู้ชายคนไหนที่ถูกใจ
อืม
จนเธอมาเจอเรา
โอ้โหตายแล้ว
ก็อยากจะบอกว่ามันดีมากเลยนะที่เธอลุยกับเราไปกับเราทำทุกอย่างด้วยกันอันนี้ไม่เคยพูดเลยนะเราไม่เคยขอนะแล้วเราตั้งแต่คบกันมาเราก็ไม่เคยขออะไรเธอสักอย่าง วันนี้เราขอ เป็นแฟนกันนะ
ค่ะ
ทำไมอันนี้ถามนิดนึงผู้หญิงเนี่ยนะทุกคนเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะที่แบบว่าอยากได้ moment ความเป็นแฟนอยากได้ moment ที่แบบว่าเฮ้ยขอฉันซี่นู่นนี่นั่นมันมันบางทีมันละเอียดอ่อนมากรู้สึกยังไงแบบทำไมไม่ขอหรือว่าไม่พูดให้มันเป็นกิจจลักษณะสักทีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆหนูไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะคือตอนแรกอะถ้าคิดว่าถ้าไม่ได้เป็นแฟนเขาอะก็คือก็อยากอยากดูแลเขาอะ
จริงหรือไม่ครับที่คุณสองคนเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนคุณจะเป็นคนที่ไปส่งเขาตลอดจริงหรือไม่ครับ
จริงค่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมเคยอยากจะไปเองเขาไม่ยอมเขาบอกว่าเอ้ยไม่ได้เป็นตายแล้วดีไงก็ต้องไปส่งบางทีผมก็เกรงใจเขาเขาต้องมาผมมีงานเช้าตีต้องตื่นตีสี่ตีห้า
ใครอยาก ตีสี่ตีห้า
อืม
เขาจะได้นอนนอนทีหลังตื่นก่อน
อืม อืม
เพราะเตรียมของเตรียมอะไรขับรถผมก็เป็นห่วงเขาเนี่ยต้องถามเขาว่าทำไม
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ก็เป็นคนขับรถไปส่งพอถ้าเขาทำงานเช้าถ้าเขาเลิกดึกเราก็จะกลับมารอก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเขาเลิกใกล้เลิกเราก็ขับไปรับเขากลับบ้าน
แม่บ้านแม่เรือนอ่ะเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่แบบเออหายากนะ
คือจริงๆอ่ะเวลาตอนเช้ามาใช่ไหมหนูจะต้องตื่นก่อนเขาเพราะหนูจะต้องมารีดผ้าแล้วหนูจะอาบน้ำแต่งตัวหนูก่อนเพื่อจะมาปลุกเขาอาบน้ำให้เขาได้นอน
เออ เออ รีดผ้าให้ใคร
ให้เขาอะค่ะจริงๆอ่ะหนูทำงานบ้านทุกอย่างแหละเพราะว่าถ้าให้เขาทำอะไรอ่ะหนูเหนื่อยพูด
ทำไมชีวิตพี่ไม่มีอะไรอย่างนี้
อ้าว โอเค
อ๋อมีทิชชู่
กระดาษพระเพิ่งเสือกทิชชู่
นะทิ้งเลยเฮีย ต่อ
คือเขาอาจจะชอบทำเองเพราะเขาจะไวกว่าแต่เวลาผมทำผมก็ทำได้โอเคอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าแต่เขาจะแบบทำอย่างนี้สิตรงนี้สิตรงนั้น
อืม
คือเหนื่อยพูด
กลายเป็นเขาจะเหนื่อยเพิ่ม
ไม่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 ถูกใจ
ใช่ผมก็เลยเอ้าก็จะช่วยแบ่งเบาไงเธอก็ไปทำอย่างอื่นสิแต่กลายมาไม่ได้ก็ต้องมายืนกำกับมันก็เลยทำให้เราลืม
แล้วทะเลาะกันเรื่องที่แบบแรงที่สุดเนี่ยระยะเวลา เจ็ดแปด เดือนเนี่ยคือเรื่องอะไร
ถ้าทะเลาะกันเยอะมันมันไม่ไม่หนักสุดอะพี่แต่มันจะเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆมากกว่า
เรื่องอะไร
หูดับ คือเวลาเราพูดอะไรอะ
แบงค์เลยนั่งทำงานอยู่ก็จะนิ่งเงียบ
หู อ่าใช่ใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่บางทีได้ยินครับแล้วก็ไม่ได้ทำอ่ะเราพูดไปแล้วแล้วเขารับปากเราแล้วอะไรเงี้ยถ้าแบบมีจอหรือมีอะไรเงี้ยต่อให้พูดอะไรก็ตามไม่ได้ยินคือเหมือนเราพูดคนเดียวอ่ะ
อืม เออ
บางทีพูดพูดตอบนะแต่ถ้าลองถามดูดิว่าเมื่อกี้เราพูดอะไร
อืม อืม
ไม่รู้
แล้วเราสมมติเราทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราแก้ไขปัญหากันยังไง
ผมก็จะง้อเขาพาเปลี่ยนไปเรื่องอื่นก่อน
อืม
พาไปเลยเธอกินข้าวดิกินถ้าเขาตึงมาปั๊บผมก็แหมตัวเองก็เมื่อยไหมเนี่ยขับรถขับลาเข้าเขาก็จะอ่อนลงหอมแก้มบ้างอะไรแบบเออเธอ
แต่หลังๆไม่ค่อยหรอกเพราะหนูไม่รู้ดิเพราะถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องเดิมๆอ่ะเข้าใจไหมแบบบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆใช่หนูเป็นคนไม่ค่อยพูดจริงๆอะเขาจะเป็นคนพูดเยอะหนูจะเป็นคนฟังมันแล้ว
อืม มันจะขี้เกียจพูดแล้ว อืม แต่เวลาเราโกรธเราอะไรหน้าเราจะออกนะเราจะออกแบบ
ใช่
โอ้ยพี่อาการอะ
ใช่ใช่ นี่นี่คนนี้รู้จริง
ใส่เขี้ยว
โคตรชัดอะ
คนนี้รู้จริง
เลยใส่เขี้ยวเลยอ่ะและจริงไหมไอ้จังหวะที่เราทะเลาะกันเนี่ยคือโอ้โหก็กว่าจะง้อกว่าจะงอนกันได้กว่าจะอะไรกันได้เนี่ยคือก็ต้องใช้เวลาแต่ไอ้บทจะหวานเนี่ยโอ้โหงุงงิงงองแงงกันแบบน่ารักเรียกแทนตัวเองนะฮะว่าพ่อมึงแม่มึง
อาการชัดมาก ครับ นะ
จริงไหม
จริงครับจริงครับเรียกพ่อแม่
พ่อกับแม่
เรียก
ติดปาก
เรียกพ่อกับแม่
ตอนแรกนี่เขาเรียกหนูก่อนแต่หนูหนูว่าเป็นคนที่แบบขรึมๆไงแต่กลัวเขาจะเฟลไงเขาเรียกเราอย่างนี้เราก็เลยเรียกเขาแต่พอหลังๆหนูเรียกมันไม่เรียกหนูแล้ว
เหรอ เออเออ เออ เออ ไม่เรียกแล้ว
มันเรียกไอ้แป้ง
แม่
มันกวนประสาทมันชอบกวนตีนพี่จริงๆกวนตีนพี่อยู่ผมบางทีมาเล่นเดินมาเตะผมมั่งอำมุกผมมั่งโอ้ยเล่นนู้นเล่นอะไรเดี๋ยวโอ้ยไปหาเลยเดินมาอำมาเอาไหนไหนเล่นดิเล่นดิไม่เล่นคนละคณะนี่มาอย่างนี้เลย
กวนกวนตีไงคือมันเราไม่ค่อยเห็นนะ เหรอ แม่ ก็ไปอย่างนั้นซะอีก
กวนประสาทเดี๋ยวมาตีมาหยิกมั่งอะไรมั่งผมนั่งทำงานเขาก็แกล้งผมว่าเอ้ยไอ้แป้งเอ้ยติดเป็นไอ้แป้ง
ก็เป็นไอ้แป้ง
แต่จริงๆถ้าถ้าปกติดีๆก็เรียกพ่อแม่
เอ อเรียบร้อยแล้วนะผู้ชมครับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมนะมาที่รังนกเอาฝากร้านนิดนึง
อ่า ฝากรังนกคาเฟ่ครับผมเดี๋ยวมีเพลงเชียร์ร้านกันหน่อยไหม
อ่าสักนิดนึง
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณพวกเราทุกๆคนหากท่านมาแล้วก็ขอบคุณอาหารที่นี่ก็แพง
ขอบคุณ อ่า
ชาติก็แพงนะคุณ
ครับ
วิวก็ไม่ค่อยดีไม่จำเป็นไม่ต้องมาหรอกคุณ
จำเป็นไม่ต้องมาหรอกคุณ มึงเชียร์อะไรเนี่ย
ร้านอื่น
แล้วร้านนี้ล่ะ
ร้านนี้ก็เชียร์ไว้ไปเล่นร้านอื่นเดี๋ยวค่อยพูดร้านนี้
อ่าอ่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับคณะฮาและ
ฮาแล้วจะโทร
จะโทรหา
จะโทรบอกคณะ
เรียก
จะโทรหาไหมเหรอ
เฮียอะไรกันแน่
โทรบอกดีกว่า
อ่าคณะอะไรนะฮะ
ฮาแล้วจะโทรบอก
หาแล้วจะโทรบอก
อ่าไหนจะบอกเรียกไง
ไม่เอาละบอกดีกว่า
อ่างั้นเอาใหม่
ฮาแล้วจะโทรหา
โอ้ยเฮียมึงเอาสักอันหนึ่งเถอะอ่าลาไปก่อนครับม้วนนี้เจอกันใหม่ม้วนหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคดีเป็นกันชัยทุกท่านครับ
ครับ การใช้ชีวิตของเราแบบกิจวัตรประจำวันเนี่ยเรามีรสนิยมมีอะไรที่มันเหมือนกันขนาดไหน
เหมือนกันเยอะ
อะไรที่มันเหมือนกันมั่ง
เขาเป็นคนชอบดูหนังเป็นหนอนหนังประมาณหนึ่งซึ่งผมก็เป็นหนอนหนังดูแล้วก็มานั่งคุยกันเพราะเขาก็เรียนหนังผมไม่ได้เรียนผมก็มาเก็บความรู้จากเขาเวลาเราคุยเถียงกันเรื่องหนังมันจะสนุกการทำหนังอย่างนี้นะการทำอะไรมันก็สนุกอันนี้ถือว่าหนึ่งอันแล้วที่ชอบเหมือนกันสองคือเขาชอบตลกเขาชอบดูผมก็ทั้งดูทั้งเล่นเราก็เลยคุยกันง่ายเขาบางทีเขาไม่อยากได้มุกเขาก็มาคุยกับเราเราก็บอกเขาช่วยกันติวช่วยกันเทรนไปอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าดูจริงๆก็การแต่งตัวนี่ก็ไปทางเดียวกันเขาไม่ใช่ผู้หญิงแต่งตัวสายหวานลุยๆเท่ๆใช่
อืม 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 เท่ๆลุยๆแมนๆ
ซึ่งเราก็ชอบชอบแบบนี้ว่าเอ้ยมันเท่เสื้อเขาเราก็ใส่ได้เสื้อเราเขาก็ใส่ได้ไปไหนก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าก็เอ้ยเราชอบการแต่งตัวเหมือนกันอะไร
พี่ถามนิดนึงสุดท้ายคิดยังไงกับยุคนี้สมัยนี้ที่แบบว่าอยู่แบบคบกันเร็วแบบสามารถที่จะอยู่ด้วยกันเร็วขึ้นซึ่งพ่อแม่ทั้งคู่ก็รับรู้
ครับ
แบบเนี้ยเรามองมุมมองในเรื่องของการที่แบบอยู่ด้วยกันเร็วอย่างเงี้ยยังไงบ้าง
ถ้ามันมีความคิดเห็นยังไงหนูว่าอยู่ด้วยกันก่อนมันก็ดีนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมใช้ชีวิตแบบเจอกันแค่แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากแต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วถ้ามันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันจะเสียเวลาเปล่าคือเพราะว่ากัดต่อให้คบกันมาได้ไม่นานใช่ไหมแต่คือหนูอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วมันรู้อ่ะรู้นิสัยกันเร็วด้วยถ้ามันไม่ใช่เราก็จะได้เอ้ยอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่ด้วยกันเรารู้ว่าไหนไม่โอเคเราก็คุยกันเลยปรับกันเลยอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าการอยู่ด้วยกันก่อนมันก็โอเค
อืม อืม
ผมว่าการอยู่ด้วยกันน่ะต้องให้ผู้ใหญ่ก่อนเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยลูกเขาอะเนาะพี่เนาะลูกเขาเขาก็ต้องห่วงต้องรักกันมั่งจะได้รู้ไว้ว่าลูกเขาเนี่ยเป็นยังไงอยู่กินยังไงอะไรแค่นี้ครับ
ครับ อืม
การเข้าหาผู้ใหญ่เป็นสิ่งสำคัญเพราะต้องให้เขายอมรับเหมือนก็ต้องขออนุญาตอะพี่เนาะ
อืมก็แสดงว่าคือทั้งคู่เนี่ยคือเห็นว่าเออเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติ
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดา
มาก
ครับใช่พี่
แต่ว่าถ้าทำยังไงที่จะให้แบบว่าต่างฝ่ายต่างที่แบบมีความมั่นใจซึ่งกันและกันในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นคือก็จะมุมมองของเราไม่ดีเพราะเราเองเราก็เป็นคนหน้าสื่อด้วย
ครับ
ถูกไหมฉะนั้นเวลาทำอะไรมันก็ต้องแบบว่ามีเข้าตามตรอกออกตามประตู
ใช่ครับ อ่าทำให้ถูกต้องอะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอะไรแบบนี้
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับน้องกัสเชียงกงแล้วก็น้องแป้งสปริงซอง
ขอบ ขอบคุณพี่เหมือนกันครับ ครับผม
ค่ะ
อ่า
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยสิ
ช่องทางการติดตามไม่ยากครับ search ที่ไหนก็ได้ครับแอปพลิเคชันไหนก็ได้ว่ากัสเชียงกง
นี่
เจอได้หมดแล้วก็ฝากบริษัทฮาไม่จำกัดทั่วไทยไปด้วย
นี่
ทุกวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวฝากติดตามภาพยนตร์กันด้วย
ครับผม อ่าเรื่องอะไรบอกได้ไหมยัง
นะครับ อ่ายังบอกไม่ได้ครับ
อ่าวันนี้ก่อนจะไปใกล้จะกลับ
ครับ
มีของที่ระลึกมามอบให้ด้วย อ่า
อุ้ย
และนี่คือของที่ระลึ
เย้
ก
อะอย่างดีก็น่าจะเป็นรูปพระหรือเป็นรูปคู่นี่รูปใครอ่ะ
นี่ก็รูปพระพี่เคยบวชมาก่อนไง
โอ้ผมบวชไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
กะทิหมด
น่าแล้วบวชทีโหยกัดโถจริง้เลยเชียวชอบเล่น
โอ ย จมูกดูสันเป็นคม
เออเส้นผมอ่ะ
ก็ทำไฮไลท์
กระเป๋าอ่ะ
คอกโคได
กางเกง
ยีรีวาย
ทำไมทำไม
เรียกลำไยเหรอเธอ
<laughs> มอบให้เลย
ขอบพระคุณครับ ยินดีขอบคุณครับ
อ่ะนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง iPAN Channel นะครับผมและนี่คือรายการ
อ่า
The Cupid ผมลิขิตรัก
สวัสดีครับ